สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่องตาชัยยายส่ายครับ วันนี้ ตาชัยและยายส่ายนะครับกำลังจะเดินทางไปที่ วังนาคินนะครับ ไปกราบไหว้ขอพรองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ โปรดติดตามเส้นทางการเดินทางในวันนี้ครับผม มีการตรวจโควิดอย่างละเอียดนะครับ ก่อนจะเข้าเดินทางเข้าไปสู่ วังนาคานะครับ เตรียมให้เตรียมบัตรประชาชนนะครับ ท่านที่เข้ามา เยี่ยมชมกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญญาติธรรมที่เดินทางมาถึงแล้วที่ยังไม่มีเครื่องสักการะบูชากราบไหว้เจ้าปู่เจ้าย่าด้านใน ก็ขอเชิญร่วมทำบุญกับทางวัดกันได้นะครับจุดบริการจุดนี้จะเป็นจุดของทางวัดก่อนเข้าวังนาคินกันแล้วนะครับ ด้านในจะไม่มีให้แล้วนะครับสำหรับญาติธรรมนะครับที่เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับหากว่าท่านยังไม่มีดอกไม้หรือว่าพวงมาลัยพานบายสีเรียนเชิญเดินตรงมาด้านนี้กันได้เลยนะครับน้อยนะครับเหลือไว้แค่บัตรคิวนะครับไปยื่น ใส่ตู้นะครับผมเก็บไว้ เจ้าหน้าที่ได้นะครับ ส่วนทางของท่านมีส่วนร่วมนะครับมาได้เลยนะครับมาร่วมทำบุญกับทางวัดกันได้นะครับ ที่ทางวัดสิริสุโธนะครับจะได้ไปถวายเทียนข้าวปลามะพร้าวนะครับเดินมาได้เลยนะครับปล่อยปลาสะดอกเคราะห์เราก็มี
มาไฟบัง
ตอนนี้ตาชัยและยายส่ายก็จะเดินเข้ามาภายในป่าคำชะโนดนะครับ ดูความร่มรื่นครับ แล้วก็มี
อะไรหมากพลู
ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสในองค์ปู่องค์ย่าครับ
แล้วแต่เป็นมือนิด
หลั่งไหลกันเข้ามาครับทั้งเข้าทั้งออกครับ
ท่านจะใช้กระสอบเลย
เยอะแยะครับวันนี้เป็นเพราะเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ
สอบ
คนที่เข้ามา ขอโชคขอลาภแล้วก็ขอความสุขสวัสดีแก่ครอบครัวนะครับเข้ามากันเยอะนะครับ
จะขอแนะนำนะครับ จุดนี้คือจุดขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอวาสนาขอหน้าที่การงานขอบนขอแก้บนนะครับท่านขอได้ที่นี่นะครับอยากเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเองนะครับท่านก็เปิดได้ที่นี่นะครับ
โดยมีทางเจ้าที่คอยแนะนำตลอดนะครับ
ก่อนที่ท่านจะขอปู่ขอย่านะครับท่านมีปัจจัยนะครับ เหน็บที่พานบาสีตัวเองเลยนะครับหรือท่านจะเชิญครับ
ความเชื่อศรัทธาและการขอโชคลาภนะครับ มีชาวบ้านหลั่งไหลในวันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ครับ หลั่งไหลเข้ามากันเยอะมากนะครับ
ข่าวเลยนะครับ ขอพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ ความร่มเย็นเป็นสุข เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงาน ให้กับลูกกับหลานณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด กล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเลยนะครับ สาธุ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐานขอให้ท่านบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดที่ท่านมา อยากให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นก็ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรจากท่านได้เลยนะครับ
นี้ชาวบ้านตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภ ขอความสุขสวัสดีกับครอบครัวนะครับ กับองค์ปู่องค์ย่านะครับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ
ขอให้พ่อแผ่เมตตาให้กับลูกกับหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอให้ได้เป็นผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ นะครับถือต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ
แรงศรัทธาขององค์ปู่องค์ย่าครับ จึงมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับณบริเวณ ป่าคำชะโนดนะครับ สาธุ
ขอเลขน้ำเพิ่นแน่
สาธุ
ขอเลขเลยครับอ่ะครับผู้เขาอ่ะ
สาธุ
ขอขอเลขเลยครับ
ครับใช่คนลุก
เด้เพิ่นสี่มืออยู่นั่นนี่ นั่นเด้เบิ่งทำไมนั่นน่ะนั่นน่ะเบิ่งทำไมนั่น นั่นล่ะเพิ่นบอกแล้วนั่นน่ะ น่ะ
โอ้ดีใจได้เนาะบัด
โอ้ถือคักตั้งแต่ เมื่อกี้คล้ายกับมีองค์ปู่หรือองค์ย่านะเข้าร่างนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณวิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับผมตอนนี้ตาชัยนะครับกำลังจะเดินทางครับ เดินทางตามเส้นทางที่ทางเจ้าที่เขาเตรียมไว้ให้ ผู้ที่เขามา กราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ให้เดินทางตาม ไม้นะครับ ผมเข้าไปที่ต้นมะเดื่อใหญ่ ที่ถือว่าเป็นคลังสมบัติขององค์ปู่องค์ย่านะครับ มาขอ โชคขอลาภนะครับ มีชาวบ้านที่เลื่อมใสศรัทธานะครับ ต่างจังหวัดกันหลั่งไหลเข้ามากันเยอะครับ วันนี้เยอะมากจริงๆครับ เพราะถือว่าเป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าขององค์ปู่องค์ย่าทางเข้าวังนาคินนะครับ ก็จะมีพิธีบวงสรวง เดี๋ยวตาชัยและยายสายนะครับ จะเข้าไปถ่ายทำให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เห็น ความสำเร็จในการบันดาลขอโชคขอลาภองค์ปู่องค์ย่าพ่อปู่ศรีสุโธและก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ตาชัยได้กราบไหว้ ขอพรนะครับ ที่ต้นมะเดื่อนะครับ ถือว่าเป็นคลังสมบัติของวังนาคินนะครับ ก็จะเดินทาง ตามสะพานนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่แนะนำให้เดินตามสะพานนะครับ เพราะจะเดินลักษณะเป็น ทางอ้อมนะครับวังคำชะโนดนะครับ ไปอีกจุดหนึ่งก็คือ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตอนนี้ ผู้คนมากมายครับต่างหลั่งไหลเข้ามาขอพรนะครับ กันเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมนะครับ เพราะว่าเป็นวันสิ้นเดือนนะครับ คนเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาขอโชคขอลาภ กับองค์ปู่องค์ย่าครับ กันอย่างหนาแน่นครับ ดูความงามของต้นมะเดื่อครับ ใหญ่มากครับ ครับป่าคำชะโนดหรือเมืองชะโนด หรือวังนาคิน คำชะโนด นะครับ เป็นพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ เกิดจากการทับถม ผสมผสานของซากวัชพืชน้ำจำนวนมาก เป็นระยะ เวลาหลายยาวนานนะครับกำเนิดคล้ายกับเป็นผืนแผ่นดินลอยตัวในรูปแบบเกาะกลางน้ำนะครับ ช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ ป่าคำชะโนดของเรานะครับ ก็จะไม่จมน้ำนะครับ ก็จะลอยตัวขึ้นตามระดับน้ำ ของแม่น้ำที่ท่วมนะครับ เวลาน้ำขึ้นก็จะขึ้นตามน้ำนะครับ แล้วก็เวลาน้ำ ลดระดับลงนะครับ ก็จะลงตามระดับน้ำนะครับ ป่าคำชะโนดก็มีการปรับสภาพไปตามระดับน้ำ ภายในป่าคำชะโนดมีพันไม้เด่น คือต้นชะโนดซึ่งเป็นพืชจำพวกป่ามีความสูงกว่า สามสิบ เมตรนะครับ ป่าคำชะโนดนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่สามตำบลนะครับ คือตำบลวังทอง ตำบลบ้านม่วง และตำบลบ้านจันทร์ในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ป่าแห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่สำคัญที่ปรากฏในตำนานพื้นบ้านอีสานประชาชนในพื้นที่เชื่อกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตของพญานาคปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา และสิ่งลี้ลับต่างๆ บ่อยครั้งที่ชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับ ที่เคยพบเห็นชาวเมืองชะโนดไปเที่ยวงานบุญพระเวทพระเวสสันดรนะครับ รวมถึงหญิงสาวที่มายืมเครื่องมือทอผ้าอยู่เป็นประจำนะครับ ป่าคำชะโนดแม้จะเป็นพื้นแผ่นดินลอยตัวจากกอวัชพืชทำให้การลอยตัวเป็นไปตามพลวัตของน้ำแต่ป่าแห่งนี้ก็เคยเห็นเกิดน้ำท่วมโดยเคยเกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ แล้วก็พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้เชื่อว่าเกิดจากการที่มีการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆนะครับ มากขึ้นกว่าเดิมในอดีต จึงทำให้พื้นที่ของเกาะซึ่งลอยน้ำอยู่นั้นมีความหนักเป็นสาเหตุทำให้มีกอวัชพืชบางส่วนจมน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ต้องมีการปิดเกาะแห่งนี้เป็นการชั่วคราวนะครับ มีชาวบ้านทาแป้งหาหวยเด็ดนะครับ ตามความเชื่อนะครับของชาวบ้านดูความร่มรื่นของป่าคำชะโนดครับ ประวัติคร่าวๆนะครับ ที่ตาชัยได้พูดไปนะครับ และก็เดินมาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ บ่อน้ำนี้ใสนะครับ ใสมาก เชื่อกันว่ายังไม่ถึงนะครับ ความลึกของบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีคนผู้คนเลื่อมใสศรัทธาครับ เข้ามากราบไหว้ขอพรที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แห่งของป่าคำชะโนดแห่งนี้นะครับ ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาครับ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดตาชัยและยายส่ายเข้ามาวันนี้คนเยอะมากครับมาร่วมกันถ่ายรูปแล้วก็ร่วมกันขอพรจากองค์ปู่องค์ย่านะครับ
พ่อปู่เด้อขอให้มีชื่อเสียงเด้อปู่ย่าเอ้ยลูกหลานจะได้ถ่ายทำเผยแพร่ศาสนาพุทธให้เฮาให้ลูกหลานได้เห็น
และนี่คืออีกส่วนหนึ่งที่แรงศรัทธาแรงบูชาขององค์พญานาคราชนะครับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับ ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรและก็มาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอสิ่งที่อันเป็นมงคลให้กับชีวิตของตัวเองครับ ตอนนี้ตาชัยและยายสายครับก็จะเดินออกไปบริเวณด้านนอกนะครับ เพื่อจะไปดูพิธีบวงสรวงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับช่วงจะเดินออกไปนะครับตาชัยก็จะถ่ายรีวิวให้ดูความร่มรื่นของป่าคำชะโนดของเรานะครับ ว่าร่มรื่นขนาดไหนนะครับ ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาไม่หยุดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นวันหยุดก็อย่างที่ตาชัยว่าครับ คนหลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีการจัดระยะห่างเป็นช่องนะครับขาเดินเดินเข้ามาแล้วก็ขาเดินกลับนะครับ การเดินทางก็จะได้ไม่สวนทางกันนะครับในการเดินเดินเข้าเดินออกนะครับ ทางเจ้าที่จัดระเบียบไว้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวตาชัยจะเดินเข้าไปที่บริเวณ จุดบวงสรวงนะครับว่าจะ มีการบวงสรวงอะไรบ้างนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
ถึงยามงามดีที่นอละแม่นวันนี้ เลิกดีมงคลสาธุชนว่าลายลังห่วมใจได้บูชาว่าบูชาพร้อมทำลำแง่งว่าลำแง่งแน่ทอนอา
ก็กำลังจะมีพิธีไหว้บวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ มีชาวบ้านหลั่งไหลเข้ามาไหว้แก้บนพ่อปู่แม่ย่านะครับกันเยอะนะครับวันนี้ ตอนนี้นะครับมีนางรำตัวน้อยของเรานะครับรำ ถวายพ่อปู่แม่ย่านะครับที่บริเวณ ลานบวงสรวงนะครับดูความชดช้อยของ การรำของเด็กนะครับสวยงามครับ
ขัน กายาสีทองผ่องใส ผุดพองในมโนใจสู้คำสาธานำห้อยธรรมพระศาสดา บุญหักษาพลา
บางคนประสบความสำเร็จนะครับในการขอพรก็จะมารำเองโดยไม่ได้จ้างนางรำนะครับ บริเวณลานบวงสรวงพ่อปู่แม่ย่านะครับ นี่คือลานบวงสรวงพ่อปู่ แม่ย่านะครับ สวยงามครับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ในวันนี้นะครับมีผู้คนเข้ามา แก้บนกันเยอะนะครับที่อธิษฐาน และก็สำลิดผลดังที่หวังนะครับกำลังจะทำพิธีไหว้ องค์พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาครับ องค์พญานาคานะครับเป็นองค์ที่คู่กับองค์พระพุทธศาสนาเรามาตั้งแต่บรรพกาลนะครับคอยปกปักรักษา พุทธศาสนาเราให้ยั่งยืนนะครับ ดูการบวงสรวงวันนี้ครับมีผู้คนเข้ามาบวงสรวงพ่อปู่แม่ย่าเยอะจริงๆครับ เพราะว่าเนื่องจากเกิดจากความสำเร็จที่อธิษฐานไว้นะครับ แล้วก็ อธิษฐานเสร็จก็กลับไปก็สมใจหวังครับได้กลับมาแก้บนให้พ่อปู่แม่ย่าที่วังนาคินแห่งนี้นะครับ ผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ เอ่อเป็นการบวงสรวงพ่อปู่แม่ย่านะครับ ผู้คนที่สำเร็จนะครับ เข้ามาเยอะครับ
อ่า
เดี๋ยวก็จะมีการรำแก้บนนะครับ
ก็ลูกหลานมานำเนาะครับได้มาของมานะครับถือว่า
เข้า
นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับส่งในมาเนาะ
ยอด แล้วนะครับยังไม่ลงทะเบียนก็ให้ไปลงทะเบียนก่อนนะครับ
อ่า อ่า มาปลูกกับ
รับบัตรคิว
อ่าเป็นเรื่องของสัตว์เดรัจฉาน
ตามด้านบนเลย
อ่า
ครับเดี๋ยวตาชัยและยายสายครับก็จะพาเดินดู
เป็นของ
บริเวณด้าน นอกข้างนอกนะครับ รีวิวให้ดูความสวยงามของ ทางเข้าวังนาคินนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตามตาชัยและยายสายมาครับ
ได้นี่ก็เป็นความยินดีมาก
ดูความสวยงามนะครับขององค์ปู่องค์ย่าครับ
นะครับ
สวยงามจริงๆครับ
ถ้าติดข้าว
จัดสรร เรียงรายด้วย
ได้ครับ
ความสวยงามจริงๆครับ แล้วก็มีองค์พระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่สูงนะครับ
ก็เดินทางกลับบ้านเฮาเออเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็คือที่องค์ พญานาคราชนะครับ สวยงามมากครับ
ไปกลับมาพระคุณเจ้าผูกแขนให้ ครับถ้าลูกถ้าหลานมาครับก่อนเดินทางกลับบ้านเนี่ยก็จะผูกอ่าได้ทักทิศให้เนาะอ่า ครับไปบายมาแล้วผูกได้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลครับอ่าเป็นของฝากของดีจากวัดคำชะโนดเฮานะครับ พระคุณเจ้าผูกให้อ่า เพิ่นเป่าให้นะครับแต่ว่านอนสอนง่าย อ่า ครับ บางคนก็มาแล้วเพิ่นบ่รู้ว่าสิไปจังใดเฮ็ดจังใดนะครับก็เรียนเชิญครับอ่า อ่าอยากได้ของดี นะครับ ครับพี่น้องครับก็ขอเรียนเชิญด้วยครับเด้ออ่า อ่า
ดูงานปั้นแต่งครับขององค์ปู่องค์ย่าครับพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ สวยงามครับเป็นการแกะที่สวยจริงๆครับเหมือนองค์จริงเลย สวยจริงๆครับพี่น้อง ครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพร องค์ปู่องค์ย่านะครับ ที่วังนาคิน อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้นะครับ
บูชาได้ด้วยนะครับแต่ว่า
ครับเสร็จจากจุดนี้เลยครับตาชัยก็จะพาไปที่ลานบวงสรวงนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเดินทางสายบุญมาขอโชคลาภกับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาชัยและยายสายนะครับจะนำสิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับตาชัยและยายสายขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เชิญนะครับญาติธรรมท่านผู้ใจบุญ